เออไม่อ้วนเท่าไหร่ ใช่ใช่เอ้ยวัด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  เอ้ยโอ้ โอ้เละเละเละโอ้ โอ้สวยครับ สวยมากครับผม กำกำป้อยเดี๋ยวพ่อใหญ่จะถ่ายรูปให้ห้ามสวยมากครับผม แค่โอ้คันนี้น้ำหวานใหญ่มากมากับน้องไก่หมานมากจัดไปโอ้โหขาวจั๊วประมาณสี่ชั่วโมง นี่หลานผมกำลังลงแบวครับ ปลาช่อนฮะ ตัวไม่อ้วนเท่าไหร่ ระวังเด้อระวังเด้อ
ออกมา
ค่อยๆลงไประวังระวังมันลื่น
ได้เสย
อย่าอย่าอย่าจับเชือกเด้อจับปลาเอา
ก็ดีแกชวนบ่
เอ้ยกระดีกระดีอะไรไม่รู้
ออกมา
อย่าอย่าอย่าจับเชือกจับปลาจับคอมัน จับได้บอกอู้คือตัวใหญ่แถม
อุ้ยไงลีนี่
อู้
ว้าวอุ้ยเบ็ดยังไงมันก็บรุษลุง
บ่
ยังไงมันก็บรุษ
ค่อยๆลากขึ้นค่อยๆลากขึ้น แล้วสั่นค่อยๆลากขึ้น ค่อยๆลากขึ้นค่อยๆลากขึ้นไป เออเออลากขึ้นไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆปอมก็ตัวใหญ่แถม
บ้าจ้ะ
เออบ่จ้า บ่จ้า เนี่ยไงเอ้ยระวังระวังเบ็ด ปอด อันแต่ว่าหนึ่งผอมเนาะ อ่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่สิดึงขึ้นมาแล่นขึ้นมาเด้อ
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยววางวาง อึบ โอ้ โอ้บักไงเลยครับ เออนี่ของเราสวยๆระวังระวังระวังมันสะบัดนี่ นะครับเออไม่อ้วนเท่าไหร่ ไป
แต่มันมันจอยแต่มันใหญ่ครับ
อ่าหัวใหญ่เอานี่แหละจัดไปเอาไป
ไป
ตีต่อ ครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมก็พามาตีปลานะครับผมเนาะนะครับผมก็พามาอยู่ที่แถวแถวหนองงูเหลือมนะครับผม แถวแถวบางพวงนะครับแถวแรกๆแถวแถวนี้แหละเนาะนะครับผมวันนี้ผมมากับหลานน้อยนะครับผม น้องไก่นะครับพาน้องไก่มาตีเหยื่อปลอมครั้งแรกเนาะนะครับผมก็เลยอ่าไม่ได้เอาผามเอาไม่ได้เอาปืนมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะได้สอนวิธีการตีเหยื่อปลอมให้หลานนะครับทีนี้ ก็มาหมายก็นี่นะคลองร้อยแรกแถวนี้แหละแต่ว่าเราได้ไปแต้มหนึ่งแล้วเนาะนะครับด้วยผลงานเหยื่อกระดี่เนาะกระดี่ไก่ชนที่กระดี่อะไรนี่แหละผมจะจำไม่ได้เนาะนี่แหละ <laughs> นะครับผมตัวใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าผอมไปหน่อยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นมาติดตามกันครับว่านี้จะหมานไหมถ้าไม่ได้ปลาเราก็จะไปเลาะตีผึ้งกันครับผมไปมันหมานครับผม นี่แหละเราเราแรกแต่นี่เรา ไปอยู่ใส่เบิดป่ะ มันหกขวดป่ะ ทางนี้
นี่กัดกัดกัด
เด้ ใส่มันกัดใส่
นี่นี่นั่นเมื่อกี้มันจะบินเลย
ใส่กัดใส่
กัดมองนั่น
แล้วมันกัดถึงเงี้ยบ่
โบ เงี้ย
โอ้ยนั่นดิ
มันกัดเงี้ยมันกินมันกัดเมื่อกี้มันกัดเต็มๆเลย
เราก็ไม่ได้
แล้วก็บ่ได้ยิงเบิ่งเงี้ยตี
เอ้ยใหญ่จังฝาดไปนี่ ตีไป เฮือนเนี่ย
กัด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 อีกแล้ว
กัดใส่เอ้ยวัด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 
กัดกัด
วัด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 อยู่อยู่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าดึงแห้งเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ได้เลยได้เสย ใส่ใส่เชื่อด้วยเชื่อด้วย ตัวแรกตัวแรกของเพื่อน
ครั้งแรกครั้งแรก
เอ้ยระวังระวังจับอย่างนี้จับอย่างนี้
ครั้งแรกที่เคยมัดเลย
เอ อเอ้ยบานมา
อู้มันกัดจนอันขาดเลยอ่ะ
เกือบ เกือบไม่โดนเกือบไม่ได้
เกือบบ่ได้
อ่าโอเคโอเคมันบานเก็บเก็บ อุ้ย เอ้ย ก้านฟอย ใจเย็นใจเย็น บุยูบุยู เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้ใกล้ลอยไปละ เสร็จ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอา ตกใจหมดเลยกัดอยู่ใกล้นี่ เรียบร้อยแล้ว แต้มที่สามของเราแล้ว ไปไปไป
อือ
ไปเออเอา เนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไป
ขอแม่หมกเห็นไหม
เอาของมึงนี่บ่าเอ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 าไกลจะตีไกลจะตีเอา คือเละเองสัน เฮ้อ เออ สามตัวแล้วเออไปเรื่อยๆ ผึ้งหลวงผึ้งหลวงตอมเต็มเลยครับ รังอยู่ในป่านี้เนี่ยเลย โอ้โหเนี่ย นู่นอะแต่ผมดูไม่เป็นตาไม่ค่อยดีมันบินไปทางไหน โอ้โหเต็มเลยผึ้งหลวงนู่น เต็มเลยผมว่ารังอยู่ในป่านี้ใกล้ๆนี่แน่เลย นี่เราลองดู เผื่อฟุก เดี๋ยวมามุดป่าหาผึ้งกันนะครับผม
ไปหมดไหนบ้างอีกบ่
ไปทางนี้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  เดี๋ยวมาลองดูครับจะเจอตัวไหมแต่ผึ้ง ที่เราดูข้างนอกผึ้งหลวงเต็มเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมเนาะ ลองดูครับนะครับผมมุดมาได้สักพักหนึ่งเจอแล้วรังแรกครับอู้นอยู่ข้างในนะเห็นลางๆเด้อพี่น้องอันนี้ไม่รู้ว่ารังเล็กหรือรังใหญ่แค่ไหนเนาะ แต่เห็นลางๆนะครับผมไปเช็คหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยว ขั้นแรกเลยแล้วก็จุดไปทีละนิด เดี๋ยวจะ แนะนำมือใหม่ครับผมนี่ หาเชื้อเพลิงจุดไปก่อน จุดให้มันลุกก่อนนะนะครับผม ให้มันลุกขึ้นมาก่อน เอาติดไปติดซะงั้น แบบนี้ไม่ต้องกลัวไฟลามทุ่งครับ แต่ยุงเยอะมาก ฝนจะตกไงไม่รู้โอ้ ยุงเยอะ ฝนตกอยู่เลย โอเคเหมือนเราก่อไฟ ให้มันติดก่อนค่อยๆทำมันติดก่อน ค่อยๆเติมทีละนิด ค่อยๆเติมทีละนิดครับผม นี่นะ พาหลานมาฝึกครับผมออกภาคสนาม พอเขาโตขึ้นก็จะได้มี เอาไปทำมาหากินได้ครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาได้ครับ เขาโตขึ้นนี่ครับผมใส่เข้าไป ค่อยๆใส่ ไม่ต้อง
มันดับแล้ว
ต้องรีบ ไม่ดับไปเรื่อยๆนี่ให้มันควัน ควันในระดับในระดับนี้ครับ อืม ให้มันลุกไปก่อน อย่าเพิ่งปิดให้มันลุกก่อน ถ้ามันทำทรงเหมือนจะดับก็ค่อยๆกดไปทีละนิดเบาๆนี่ ให้มันลุกครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมฮะ โอเค ถ้ามันลุกดีแล้วก็ ปิดฝานี่ไม่ดับแน่นอน โอเคโอเคไปเป่าเข้าไป เป่าให้มันตรงๆเนี่ย เป่าให้ต่ำๆเออ เอานี่ออกเออหันเข้าไป เออ เออเป่าให้มันเยอะๆพอ จะได้ มั่นใจว่ามันไม่เป็นอะไรเออเป่าลงไปล้างข้างล่างกันละอ่าเป่าสักพักหนึ่งพอก่อน พอก่อน พอก่อนละพอก่อนแล้วก็เราก็ ค่อยๆเคลียร์โอ้มันมีรังเก่ามันด้วยดิ
อืมก็บอกอยู่ว่ามีสองรัง
อ๋อ นี่ อึ๊บ นี่ มันมีคอนเก่าเขาด้วยนะครับข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ปีที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวตัดตรงนี้เอาเป่าเป็นอีกหนึ่งดอก เออเป่าเลยเออไม่ต้องเป่าก็ได้จ่อไว้งั้นแหละจ่อไว้งั้นเออโอ้แตกแล้ว แตกแล้วเละแล้ว โอ้เละ เละแล้วโอ้โอ้ โอ้เละเละเละโอ้ โอ้สวยครับ
ไปไปไป
โอ้แจ๋วแจ๋ว
โอ้
ไกลออกไปไกลออกไปเดินออกไปเลย เออนี่ฮะรังนี้สวยมากเลยครับ เต็มพอดีเลยยังไม่ถอดสักชุด ที่สำคัญน้ำหวานดู โอ้โห สวยแจ๋ว จัดไป เจออีกหนึ่งรังแล้วครับผมนู่นอยู่ไกลเห็นไหม พี่น้องเห็นไหมครับนู่น สวยนะ สวยมากครับผม เดี๋ยวรังนี้เดี๋ยวให้น้องไก่เป็นคนตีครับ จัดไปมันๆ ห้องคือว่าไป ควนเบิดหรอวะ อ๋อ ควนควนกำลังมา อ้าวตัดเข้าไปเลย อ๋อ ว่าผีมาหาผีอำ ไก่มาทั้งพญายผีไก่ อู้ห่างนี่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิลม ยายจะพึ่งไปตัดอันนั้นตัดอันนี้ที่ขวางก่อน ฮึบ เออ
อืม
เอาไปนี่ยับเข้ามาดีๆมาใกล้ๆ เออ ตรงๆ เออ อันใดที่มันขวางอ่ะตัดออกก่อน นี่พวกนี้ขวางขวางนี่ตัดออกให้เป็นแปลนเออตัดออก ให้ย่ำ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  เออนั่นละ อืม ย่ำย่ำ ปล่อยกำแล้วก็ปล่อยก่อนกำเออยังไงล่ะ เออเร็วเร็ว เร็วเร็ว จะเล่นไม่ได้
เอาเลยป่ะ
เออบอยตัดออกเป็นแปลนๆเนี่ยพวกเนี่ยตัดออกให้เบิด ตัดย่ำย่ำเออเออละ เบิ้งให้มันให้มันสุดสิไหม นั่นวะเอา ตัดออกไป เออเอา เออ ให้มันเออ เนี่ยเนี่ยงานนี่มัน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 บังเออนั่นแหละ เออเออนั่นแหละ กำย่ำย่ำปล่อยเออให้มันดังกักอ่านี่มันเป็นแปลน เออเอา ตัดอย่าเพิ่มเห็นบ่มันบังยังบังอยู่นี่บังตัดออก บ่บ่ตัดออกเกามือปัดออกได้กับปัดออก เออนั่นแหละ เนี่ยอย่าให้มันบังนี่ยังเสียอย่ามันบังเดี๋ยวมัน มันสิต่ำน้ำหวานเท่าแตก นี่ อืม ทันอันนี้แล้วตัดฟังนี่ก่อน
อุ้ยน้ำมันแตก
เออน่ะอุ้ยตายแตกอ่ะ อืม อ่ะ อืมอืม อืม
อสุจิแตกแล้ว
เร็วๆ ตัดนี่ ตัดมือมือหนึ่งจับ อย่าจับตัวมันเด้อ กำกำปล่อยปล่อยให้มันดังกัก เออนั่นแหละแล้วได้ <coughs> นาน ตัดทางนี้ เออตัดทางล่างก่อน <coughs> กำให้มันดังกัก <coughs> ปล่อยให้มันดังกัก เออแล้วก็บิดอีก กำมันสุดไป
อื
อ่า
ม
จับเอา จับเอาห้างมันออกมา มาไปยังบ่ไปยัง
ยังบ่สุดยังบ่สุด
บ่ไปยังดอกอืมเอา เออตัดบ่แม่นตัดทั้งเทิงพุ่นทั้งเทิงพุ่นเออ หันกัดตรงนั้นหันรัดตรงนั้นไอ้เดี๋ยวห้างมีมันกระโลนตัวอ่า นี่ <laughs> สอนหลานหน่อยครับผม กับบ่หน่อยละใหญ่แล้วเขาหม้อแล้วไปลุย เอาออกมาไกลๆหน่อยเอาอันกล้องมาครับเออนั่นแหละ เนี่ย ฝึกไปเขาเป็นมีวิชาติดตัวครับผมนี่ เอาโชว์ดิโชว์ดิเอาโชว์หน่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่จะถ่ายรูปให้ห้ามจับตัวมันนะ ห้ามจับตัวมันเออโอเค ประมาณนี้เนาะครับผมรังที่สองจัดไป
น้ำมันน้ำมันแตก
มุดมาใกล้ๆกันนี่อีกรังนึงรังไม่ใหญ่แต่ควันยังไม่หมดใส่เลย <laughs> เอาไก่ไปกัดไปตัดเอานี่ชิม
เอามาเอามาเอามา
ชิมไป เออให้ไก่ตัด เฮ้ยนี่ ตัดออกให้ติดเตียนก่อนเด้อ กล้องวางไว้เลย อือ อือ ไป หาได้ไป อู้
อืม
อืม อู้น้ำหวานแตกแล้ว
ไม่
เอาตัดเร็ว ตัดข้างหน้าออกก่อน ข้างหน้าไหนที่บังตัดออกก่อนเออ จำไหมจำได้ไหมเออ
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
ตัดออก
ตัดที่มันขาด
นี่
ครับ
ตัดแบบนี้ ตัดข้างล่างนี่ออกให้หมด เนี่ยมันบังตัวเองเห็นไหม เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไหนที่มันบังตัวเองตัดออกนี้ นี่
น้ำมันยังบ่แตก
เออ นี่เห็นไหม นี่อันไหนที่มันบังตัวเองตัดออก นี่ อืม อืมอืม โอ้ย นี่ นี่ไงโอ้แตกแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เมาเอา ตัด ตัดละจับจับบอกความมันก่อนเด้อ เพราะว่า เออเอา เอาพอแล้ว ตัดเอาความมันก่อน เออ และ เออได้ดังแก๊กแล้วคุยเออ มือจับเอาคอนด้วย เออจับฝั่งนี้เออแล้วก็ตัดกำให้ดังแก๊ก มันไม่ดังแก๊กเออเอา กำ ทีนึง ทำย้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 ำเออระวังระวังระวังนี่นี่ตอนนี้ออกกันมันหวานจะแตก เออไอ้เออไหนที่มันติดอะออกอย่าให้โดนเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวลอง <laughs> เอาเอาถือเอาเออนี่แหละมันหวาน
เอ้ยน้ำแตก
เอออย่าเสียงดังว่ามันแตกไปแล้ว เอาไปปัดปัดปัดออกปัดเขย่ามันออกทางนู้นหาไม้กิ่งไม้เออหาเกากิ่งไม้ ไอ้ที่มันแข็งๆหน่อยเออ
ไอ้ไพ่
เออนั่นแหละเร็วๆอย่าเล่น ห้ามเล่นอืมค่อยๆเคลียร์ไป เออ อ่าค่อยๆเขี่ยไป เขี่ยเบาๆ เขี่ยเบาๆบอกมันมาทำรังอีกเด้อ
มึงมาให้ทางอีกเด้อ
เออแหละ ขอไปกินไปทานเด้อบอกเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เคลียร์ฝั่งนี้ด้วย เออ จับอีกด้านหนึ่งจับอีกด้านหนึ่ง เออนั่นแหละอย่าจับตัวมันเด็ดขาดเออโอเค ค่อยเขี่ยออกนั่นแหละ เขย่าด้วยนิดๆเออนั่นแหละอ่ะโอเค ไปรังต่อไปครับผม เออเจออีกแล้วรังหนึ่งครับโอ้โหนี่รังเบลเลอร์เลยครับ รังที่สี่ของวันนี้ครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะ เกือบมองไม่เห็นนะมันอยู่รกมากเลย จัดไปมันมัน ของใหญ่อยู่ในป่าลึก โอ้มองมาพอเห็นเด้ทีแรกนี่ เกือบจะเดินหนีแล้ว มันอยู่รกจริงๆในหลังนี้ โอ้โหแล้วมาอยู่อย่างนี้นะ ใครจะไปเห็น อ๋อหลังนี้ไหม สวยมาก หลังการงานสวย เฮ้ยอย่าไปแทงอย่าไปแทง โอ้แตกแล้ว ตัดออกแล้วครับประมาณนี้สวยมากครับผม แต่ปัญหาก็คือแตกอีกแล้วครับโอ้ดูน้ำหวาน ปิดตาสวยมากครับ แต่ผมตี รังไหนไม่มีรังไหนที่ออกมาสวยๆหรอกครับแตกหมด <coughs> จัดไปครับมันหวาน โอ้ยตัดยากตัดซาได้รังนี้ เออ อึบโอ้ย โอ้อยู่ลึกดูยากอยู่ลก โอ้ยไกลอ่ะ อย่าจับตัวมันนะค่อยๆจับใจเย็นเออให้นั่นนะครับผม รังที่ห้า ของเราวันนี้นะอู้หนุน ผมว่าแล้วพุ่มนี้มันน่ามีครับ แต่ ผมว่ามันน่าจะมีหลายรังแต่เผอิญว่า พอมุดเข้ามาแล้วเจอแค่รังเดียวเลยพี่น้อง นะครับมันน่ามีหลายรังเนาะ แต่เจอรังเดียวก็ถือว่าใหญ่มากครับ แต่มันอยู่รกแต่ว่าดูรังมัน อยู่ยังไงของมันไม่รู้ครับ น้ำหวานหัวอูบมากเลย ที่แรกนึกว่ารังผึ้งหลวง <laughs> เอาเฮ้ยจัดไปครับผมมันหวาน โอ้เนี่ยเอาออกแล้ว
ผมสิยันมันเต็มเลย
ไม่ต้องเข้าไปใกล้มันก็ได้ คนกับของกับผมมี อืม มาอยู่อย่างนี้เนาะ โอ้เงินไหล โอ้แต่น้ำหวานมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> แปลกไปมันไม่อยู่รังนี้ เอา
มันมีเหมือกนำ
ดวนจะจะดูน้ำหวานเขาครับ โอ้ดูน้ำหวานก้อนก้อนใหญ่มากครับ ดู กล้องไม่โฟกัสเนี่ยน้ำหวานใหญ่มาก ขึ้นมานี่ มานี่แล้วก็มานี่ฮะโอ้โห สุดยอดครับนี่ มันอยู่ลักษณะนี้ครับแต่ใหญ่มากนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณสี่ฝ่ามือได้เนาะ <laughs> จัดไปครับมันหวานรังนี้สุดยอดเลย ตัดครับผมทีนี้
อย่าให้มันนั่นนะ
อ่า อย่าให้อย่าให้แตกครับขอให้สวยสุดในโลกขอให้ได้สวยสุดในโลกหลังนี้ อึ๊บเออสวยสุดขอให้สวยสุดในโลกอู้ อู้รังใหญ่รังใหญ่ แก้วครับผม ฮ่า มากับน้องไก่หมานมากจัดไปหมานผึ้งนะปลาแต่หมุนไปหมุนมาเจอแล้วหนึ่งรังครับนู่น นู่นนะ อยู่ข้างทางเลยรังนี้ จัดไป แต่อยู่สูงครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเอารังนี้รังสุดท้ายเด้อน้องนี่นะครับ รังสุดท้ายเราก็จะกลับแล้ว ไม่ไหวแล้วร้อนแล้ว โอ้โห ดูรัง โคตรงาม เออ นี่เป็นไงกล้าพ่นควันผม นึกว่าไฟลามทุ่ง นึกว่าไฟไหม้ป่า <laughs> จัดไปครับมันหวาน หลังนี้ก็สวยครับโอ้โหขาวจั๊วบ น้ำหวานแตกเหมือนเดิม <laughs> เอาเราหาไปกินนะผมไม่เป็นไร สุดยอด จัดไปครับสวยสุดยอดครับนี่ ตัดมาแล้ว ยังไม่ถอดเลยสักรุ่นหวานเจี๊ยบ กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อนะครับผมสำหรับผลงานเนาะนะครับ ก็ผึ้งประมาณเจ็ดรังเนาะผึ้งมิ้มนะครับ นี่น้ำหวานอยู่เนี่ย โอ้ยน้ำหวานได้เยอะมากครับปิดตาทุกรัง สวยๆเลยนะครับผม นี่แล้วก็ปลาช่อน สามตัวเนาะ นะครับทีนี้แดดมันร้อนนะครับก็เลยพากันกลับบ้านเลยเนาะกลับบ้านก็ประมาณเที่ยงเนาะอยู่กัน ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย ภริยาอยากกินยายมาเที่ยวนี่ยาย <laughs> วันนี้ไปกับน้องไก่ครับนี่ ครั้งแรกของเขานะครับได้ตัวหนึ่งดีใจ <laughs> ดีใจมากเลยอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับนี่ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับไป เดี๋ยวจะคั้นน้ำผึ้งแล้วเก็บไว้ให้ยายกินครับ